เอาเอา เอา หยอกกันหยอกกัน เอาโอ้ยไว้ต่อแต่โอ้ยทำไมน่ารักจังเลยนะเนาะ หลงไม่ไหวแล้ว มีคนใจละลายแล้วหนึ่ง หยอกกัน อืมเด็กน้อยไร้เดียงสา อืมอืม เด็กน้อยไร้เดียงสาเหรออืม อ้าว สองสัปดาห์แล้วสิบสี่สิบห้าวันสิบห้าวันแล้ว ขอเล่นด้วยได้ไหม หยอกกันด้วยได้ไหม ฮะ เล่นได้คนได้ไหมครับผม แม่ไม่รู้เลย เอา ตัวผู้หรือตัวเมียยังไม่รู้เลย ยังไม่พาไปหาหมอครับผม เอา เอา โอ้โห โอ้ยจะมันก็ตุ๊กตาค่ะ จุจะจุจะมาแล้ว อืม จะเดินไปไหนนนไปหา หาอีกตัวนึงไปไหน หาตัวตีต่อกันอืมอืมหอมหน่อยหอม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  หอมจังเลยลูกแม่เนี่ยหอมจังเลย ขอแม่นอนด้วยได้ไหมหืม แม่นอนด้วยได้ไหมเนี่ยที่นอนแมวน้อยเนี่ย เออแม่ขอนอนด้วยได้ไหม แม่ขอนอนได้ไหม ตอนกลางวันก็จะมานอนเล่นกับแมวตรงเบาะนี่แหละตรงที่นอนตรงนี้ ตรงที่นอนสัตว์เนี่ย อันนี้จะเป็นที่นอนแมว ถัดจากที่นอนแมวก็จะเป็นที่นอนไอ้จอดหมาจอด มันเป็นที่นอนเก่าจากพ่อกับแม่ไม่ไม่ใช้แล้ว แล้วก็ยกให้หมากับแมวเนาะ ในบ้านเราจะมีสามเตียง สองเตียงนี้ให้หมากับแมว อืม เอามาเร็ว เมียวเมียว เมียวเมียว